สวัสดีครับ วันนี้ผมอยากจะพาทุกท่านมาอยู่กันที่โครงการ Park ยี่สิบสี่ ของ Origin นะครับผมซึ่งตั้งอยู่บนใจกลางซอยสุขุมวิท ยี่สิบสี่ เลยนะครับ ห่างจาก Emporium EmQuartier และ บี ที เอส พร้อมพงษ์เพียง เจ็ดร้อย เมตรเท่านั้นนะครับผมกลางเมืองเลยไฮโซมากๆนะครับ ห้องนี้นะครับผมจะอยู่บนชั้นที่ สี่สิบเอ็ด นะครับผมเป็นห้องมุมนะครับขนาด ห้าสิบห้าจุดหก ตารางเมตรนะครับนี่ครับในวิดีโอนะครับจะเห็นว่าเป็นห้องโถงนะครับและนี่ฮะระเบียงนะครับผมของห้องนี้ครับจะเป็นระเบียงทิศใต้นะครับผมรับประกันได้ว่าจะได้รับลมเย็นนะครับผมตลอดทั้งปีเลยทีเดียวนะครับผมนี่ครับสวยมากเลยวิวนะฮะนี่ครับ โดยที่นะครับอาคารนะครับผมจะมี หก อาคารนะครับผมสำหรับคอนโดนี้นะครับทีนี้เราเดินเข้ามาดูห้องนอนห้องแรกกันนะครับนี่ฮะห้องนอนห้องแรกนะครับห้องนอนห้องแรกเนี่ยก็ระเบียงเนี่ยจะเป็นระเบียงเดียวกับห้องโถงเมื่อกี้นะครับผมนี่ครับเป็นระเบียงทิศใต้เหมือนกันเลยนะครับแล้วก็ สำหรับเฟอร์นิเจอร์นะครับผมที่ให้เนี่ยก็จะมีแอร์สามตัวนะครับผมก็จะอยู่ที่ห้องโถงนะครับผมกับห้องนอนอีกสองห้องนะครับทีนี้เราจะเดินเข้าไปดูนะครับนี่เป็นห้องน้ำครับห้องน้ำนะครับ connect ได้สองฝั่งนะครับผมก็คือห้องนอนที่หนึ่งเมื่อกี้ที่เราเดินมากับห้องนอนที่สองนะครับโดยที่เข้ามาดูห้องน้ำนี่ครับมีการแยกโซนเปลี่ยนโซนแห้งไว้เรียบร้อยเลยนะครับผมมี overhead shower ด้วยนะครับแล้วก็มีสุขภัณฑ์ตรงนี้นะครับผมเรียบร้อยสะอาดมากเจ้าของไม่เคยอยู่เลยครับซื้อเหมือนได้ใหม่เลยแล้วก็มาดูห้องนอนที่สองนะครับผมนี่ครับระเบียงเป็นทิศตะวันตกนะครับผมก็วิวสวยเหมือนกันนะครับไม่มีตึกไม่มีอาคารบังเลยโดยที่ห้องนี้นะครับผมอยากจะบอกว่าสภาพดีมากแล้วก็ราคาดีมากเลยนะครับผมใครอยากอยู่คอนโดใจกลางเมืองนะครับผมห้องใหญ่ๆห้องมุมเนี่ยพลาดไม่ได้เลยนะครับผมทักผมเข้ามาด้วยความรวดเร็วเลยผมบอกเลยนะครับว่าห้องนี้อยู่ไม่นานแน่ๆครับ